จะมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งครับที่ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับคนในกรุงเทพมหานครคือเรื่องของแผนการระบายน้ำการทดสอบระบบการระบายน้ำของทางกบอ.นะครับซึ่งทางรัฐบาลนะครับได้ดำเนินการและก็จะมีการทดสอบกันในวันที่ห้าถึงเจ็ดกันยายนนี้ครับทำให้มีเสียงคัดค้านออกมาจากหลายฝ่ายครับรวมถึงทั้งกรุงเทพมหานครสมาคมต่อต้านโลกร้อนครับว่าหากเกิดพายุฝนหรือว่าในช่วงทำแล้วมีน้ำทะเลหนุนนั้นก็จะทำให้ประสบกับปัญหานะครับไปดูกันที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนกันก่อนนะครับออกแถลงการคัดค้านการซ้อมระบายน้ำของทางกบอ.ครับโดยบอกว่า เรื่องนี้นะครับหากประชาชนในกรุงเทพมหานครเดือดร้อนก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้นะครับทางคุณศรีสุวรรณจรรยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนบอกว่าถือเป็นครั้งแรกที่มีการทดลองใช้โมเดลระบายน้ำในรูปแบบต่างๆในการทดสอบหลังจากที่มีการขุดลอกคูคลองนะครับรอบกทมเรียบร้อยแล้วทั้งฝั่งตะวันออกและทั้งฝั่งตะวันตกรวมถึงได้ติดตั้งระบบการเตือนภัยเรียบร้อยแล้วโดยแถลงการนะครับบอกว่าสมาคมเกาะติดการป้องกันและแก้ไขปัญหาของรัฐบาลมาตลอดพบว่าการทดสอบการระบายน้ำดังกล่าวยังขาดข้อมูลการวิเคราะห์และการประเมินผลที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรอบด้านนะครับรวมทั้งสภาพภูมิประเทศและสภาพของคลองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับที่ยังมีการขุดลอกคูคลองยังไม่สมบูรณ์นะครับบางคลองยังมีวัชพืชเต็มคลองยังขาดกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนครับทำให้ชุดข้อมูลที่รัฐบาลจะใช้เป็นโมเดลในการทดสอบการระบายน้ำอาจมีปัญหาตามมานะครับรวมถึงบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองรวมทั้งผู้ต้องใช้เส้นทางการคมนาคมด้วยได้รับความเดือดร้อนครับอีกทั้งการทดสอบไม่จำเป็นจะต้องวางแผนหรือว่าป้องกันการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในอนาคตแต่อาจจำเป็นในการเร่งรีบใช้เงินหรือเปล่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางสมาคมต่อต้านโลกร้อนนะครับแต่ว่าทางกรุงเทพมหานครเองเขาก็ ไม่เห็นด้วยนะครับทางรองผู้ว่าธีระชนมโนมัยพิบูลบอกว่ากังวลว่าในช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดอาจจะเกิดน้ำทะเลหนุนและโดยเฉพาะในช่วงนั้น หากมีเรื่องของพายุอะไรเข้ามาต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดประชาชนในกรุงเทพมหานครจะเดือดร้อนด้วยรายละเอียดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทางคุณปลอดประสพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับคุณปลอดประสพครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานครออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยตอนนี้เราก็ยังคงจะยืนยันเพื่อที่จะทดสอบเรื่องของการระบายน้ำกันต่อไปนะครับ
คือคืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ คุณคุณธีระชนเนี่ยนะฮะท่านพูดในนามตัวท่านเอง
ครับ ครับ
นะครับกรุงเทพมหานครนะฮะกับกบอโดยอนุกรรมการ จัดสรรน้ำเนี่ยเขาหารือกันมานานแล้ว
ครับ
นะครับ ผู้แทนของกทมเนี่ยคือท่านรองผู้ว่าวัลลภนะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องน้ำไม่ใช่คุณธีระชนนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณสัญญาคือผู้ในการสำนักระบายน้ำเมื่อกี้นี้ท่านก็มาประชุมกับผมอยู่ และท่านก็ชี้แจงนะครับในที่ประชุมว่านี่เป็นโครงการทดสอบร่วมกันระหว่างกทมนะฮะกับกบอ.
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณธีระชนออกมาพูดเนี่ยผมถือว่าท่านพูด เป็นส่วนตัวของท่านไม่ใช่ในนามของกรุงเทพมหานครนะครับในสายงานที่ท่านบังคับบัญชาเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ ครับ
นะครับนี่คือความจริงนะฮะนะฮะเพราะนั้นที่เมื่อกี้ประกาศไว้ว่ากรุงเทพมหานครไม่เห็นด้วยนะนะฮะที่ที่คุณพูดไปไม่ใช่นะฮะนี่นี่นะข้อหนึ่งนะ
ครับ ครับ ครับ
ข้อสองก็คือว่าเขาวางแผนกันมานานนะครับไม่เพิ่งจะมาวางแผนวันนี้นะมีกองทัพเรือมีกรมอุทกนะฮะร่วมอยู่ด้วย
อืมครับ ครับ
ถามว่าทำไมมาทำตอนนี้ก็เพราะว่า ตามแผนการระบายน้ำเนี่ยการก่อสร้างของทุกหน่วยนะฮะจะต้องเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อครบเมื่อเสร็จตามสัญญาแล้วก็ทดสอบว่ามันเสร็จไหมเสร็จจริงไหม
อืม ครับ
นะฮะจะได้ใช้ประโยชน์จาก กับเครื่องมือแหล่เนี่ยนะฮะเช่นประตูน้ำสูบน้ำเครื่องดันน้ำนะฮะแล้วจากผลพวงของการพัฒนาของเรานะก็คือการขุดลอกเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะเต็มที่นะฮะนั่นคือเหตุผลของการทดสอบในครั้งนี้
ครับ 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 ครับ
นะครับไม่มีการทำอะไรหรอกครับในโลกนี้ที่ไม่ทดสอบการทดสอบเนี่ยมันทำให้ดีขึ้นใช่ไหม
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะให้รู้จุดบกพร่องใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วสิ่งจะเกิดมาขัดขวางการทดสอบและการทดสอบเนี่ยได้คำนึงถึงถึงผลกระทบต่อราษฎรเป็นที่สุด
ครับ
นะฮะเป็นที่สุดนะฮะคือ ทำในช่วงที่น้ำยังน้อยอยู่
อืม
เนี่ยช่วงนี้น้ำยังน้อยอยู่นะครับ
ครับ อย่างครับ
ข้อสอง
ครับ เชิญครับ
ใช้น้ำน้อยที่สุดคือเป็นช่วงที่กรมชลประทานทิ้งน้ำอยู่แล้ว นะครับ
ครับ
วันนี้นะฮะดรสุเทพรองอธิบดีชลประทานเขาก็มาชี้แจงนะฮะว่าไม่ต้องกลัวนะว่าจะเสียน้ำเพราะว่าเป็นช่วงที่ที่กรมชลประทานทิ้งน้ำใต้เขื่อนชัยนาทอยู่แล้วเพราะนั้นแทนที่ทิ้งไปเปล่าๆก็เอามาทดลองเสียในครั้งนี้
ครับ
นะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราทดลองแค่ หนึ่งในสามของความสามารถของแต่ละคลองเท่านั้น
ครับ
นะหนึ่งในสามคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือที่ความเร็วเนี่ยนะฮะหรือที่โฟลว์เนี่ยประมาณสิบไม่เกินยี่สิบ คิวเซกคือลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นขึ้นมาท่วมนะครับล้นออกมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะฮะแล้วก็ใช้คนเยอะแยะมือเยอะแยะติดตามสถานการณ์ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ไม่ทำฮะไม่เอาประชาชนไปเสี่ยงนะครับเช่นมีคนพูดว่าฝนตกเนี่ยนะฮะฝนตกก็ไม่ทำ
ครับ ครับ อืม เราสามารถรู้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมครับ?
แล้วก็ไม่ทำก่อนฝนตกด้วยไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วไม่ทำนะครับ
ครับ อย่างเครื่อง เรื่องของฝน เรื่องของพายุนี่เราสามารถที่จะรู้ได้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าครับ?
กรมอุตุนะครับเขาร่วมกับเรามาแต่ต้นครับนะฮะเขาจะพยากรณ์ว่าจะตกไม่ตกนะฮะและจะตกตรงไหนนะครับกรมอุทกวิทยาเขาก็จะดูนะฮะน้ำ
ครับ ครับ ครับ
ในทะเลนะครับว่าขึ้นสูงต่ำแค่ไหนเราควรจะเริ่มเวลาไหนนะฮะอย่างไร
ครับ
นะครับ
สำหรับแผนที่เราวางไว้ตอนนี้ครับครับ
แล้วก็ที่บอกว่าอะไรนะฮะใช้ เรือแพท่านก็ใช้ชีวิตไปตามปกตินะครับเพราะว่า
ครับ
น้ำในระดับคิวสิบถึงยี่สิบคิวเซกเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดแสน้ำไหลปูดปาดอะไรเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะครับ
อืม ครับ อย่างทางสมาคมต่อต้านโลกร้อนเอง เขาบอกเขาตั้งข้อสังเกต เขาบอกว่าอาจจะเป็นการรีบเร่งเรื่องของการใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า หรือผลาญงบประมาณอะไรตรงนี้ครับ ท่านจะชี้แจงว่ายังไงครับ
ไหนนะฮะตั้งสมาคมโลกร้อนนะฮะตั้งความสังเกตว่า
เขาตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องของการที่จะทดสอบเนี่ยครับ เป็นการใช้เงินโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่าหรือผลาญงบประมาณกันเล่น
ไม่มีฮะไม่ได้เงินอะไรฮะ
ๆ ของรัฐบาลเท่านั้นอันนี้เราจะ
ไม่ใช่ฮะมันจะไปใช้เงินอะไรฮะ
ครับ
นะฮะเครื่องเครื่องดันน้ำของกองทัพเรือนะครับที่เราให้สตังค์กองทัพเรือเขาก็นำมาใช้ในครั้งนี้แปดเครื่อง
เป็นแผนที่เราทำมา ครับ ครับ ครับ
นะฮะยังไงเสียก็ต้องทดสอบก็ทดสอบตามปกตินะฮะพวกผมก็ทำงานโปรตามปกติไม่เห็นจะต้องมีการใช้เงินใช้ทองอะไรเลยสมาคมเนี่ยเพิ่งฟ้องพวกผมไปหยกๆแล้วเนี่ย
ครับ อืมครับ
นะฮะฟ้องทีร้อยกว่าคนนะคือขัดขัดขวางไม่เห็นด้วยนะฮะตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ทุกเรื่อง
ครับ ครับ
นะครับแล้วมันเกี่ยวกับสมาคมโลกร้อนตรงไหนครับเรื่องนี้โลกร้อนเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องระบายน้ำหรือทดสอบน้ำตรงไหนแล้วผมอยากรู้เหมือนกันอ่ะ
ครับ อืม ครับ ทีนี้แผนของการระบายน้ำครับ
เออผมถามหน่อยเนี่ยเอา
ครับ ครับ ท่านปลอดประสพครับ ทีนี้เรื่องของแผนของการระบายน้ำ ก็คือตอนนี้คือจะดำเนินการตามแผนเดิม
เขาจะแบ่งเป็นสองจุดนะฮะทางฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันตกวันที่ห้าเนี่ยเขาจะเริ่มที่คลองมหาสวัสดิ์ครับ
ครับ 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 คลองมหาสวัสดิ์ครับ
นะครับคลองมหาสวัสดิ์นะฮะแล้วก็จะปล่อยน้ำมาตามทวีวัฒนาแล้วแบ่งเป็นสองสายนะฮะสายหนึ่งไปบางกอก
ครับ
ไปบางบางเชือกหนังมั้งฮะแล้วก็มาราชมนตรีอีกสายหนึ่งก็ไปภาษีเจริญ
อืม ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกับชายโน่งชายนาทอะไรนะฮะแล้วพอถึงวันที่วันที่ห้านะครับเขาก็ไปทดลองทางตะวันออกนะครับก็ไปเริ่มที่ตะวันอะไรล่ะละพีพัฒน์แยกตกนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผ่านรังสิตคลองสองนะฮะแล้วก็ผ่านคลองลาดพร้าวแล้วก็ไปเข้าโรงสูบน้ำของกทมนะครับที่มักกะสัน
ครับ ครับ
ปั๊มแล้วก็ดูดออกไปนะฮะอีกซีกหนึ่งเขาก็จะผันไปที่คลองพระองค์เจ้านะฮะแล้วไปออกคลองด่าน
ครับ
นะครับแล้วจะทดสอบสองสองมิติมิติที่ไม่มีเครื่องดันน้ำกับมิติที่มีเครื่องดันน้ำนะ
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเครื่องดันน้ำเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนมันใช้ได้จริงหรือไม่นะฮะเราควรจะมีมากกว่านี้ไหมนะโดยกองทัพเรือเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่อง
อืม ครับ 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 อย่างทางฝั่งตะวันตกเองครับ ท่านปลอดประสพครับ การขุดลอกคูคลอง มีข้อมูลเขาบอกว่า บางพื้นที่ก็ยังขุดลอกคูคลองไม่เรียบร้อยเลย ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาอุปสรรค
ถึงนี้ฮะ
ต่อการที่จะ
ก็ดีจะได้รู้ไง
ระบายน้ำด้วยหรือเปล่าครับ
ถ้าพูดมานี่อะไรดีแล้วกันนะฮะจะได้รู้ไง
ครับ
นะผู้ที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลไปนะฮะมีคอมมิตเมนต์จะต้องเสร็จภายในสามสิบเอ็ดสิงหา
รู้ว่ายังไงครับ อ๋อครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผมทดสอบนะแล้วพบว่ากระแสน้ำเนี่ยมันผิดปกติตรงหนึ่งตรงใดก็จะได้รู้ไงฮะว่าคุณไม่ทำอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ดำเนินการขุดลอกคูคลอง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณเพราะฉะนั้นไอ้คนที่พูดพูดนี่กลัวเขาจับผิดได้อย่างนั้นได้ไงผมอยากรู้อ่ะ
ครับ
เออใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่าลืมนะฮะมันมีสัญญากันอยู่นะนะฮะแล้วการทดสอบครั้งนี้เขาต้องการจะรู้นะว่า
การนี้
bottleneck มันเกิดตรงไหนนะฮะมันมีคอคอดตรงไหนใต้สะพานมันเป็นอย่างไรนะฮะเวลาเข้าโค้งเข้าเลี้ยวไหนเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะคลองไหนเนี่ยมันทรุดตัวลงไปหรือเปล่านะฮะหรือการขุดลอกเนี่ยมันไม่สมบูรณ์จะได้ทำให้สมบูรณ์
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าอย่ากลัวจับผิดครับเป้าหมายไม่ได้ตั้งใจที่จะจับผิดแต่ว่า
ครับ ตอนนี้ การ ครับ
ก็อยากเห็นความผิดปกติจะได้แก้ให้ทันนะครับ
เอ๊ะ ท่านครับ การ การทดสอบการระบายน้ำนี่มันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของประตูระบายน้ำในกรุงเทพมหานครด้วยหรือเปล่าครับ ที่ก่อนหน้านี้เองในช่วง
เชื่อมโยงกันเลยนะฮะ
เชื่อมโยงกับประตูระบายน้ำในกทมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ ช่วงน้ำท่วมก็มีปัญหาบ่อยครับ
ประตูระบายน้ำเนี่ยมันจะควบคุมน้ำนะครับให้ไปหรือไม่ให้ไปที่ไหนนะฮะแล้วเราก็จะทดสอบทั้งประตูระบายน้ำที่ใช้มือกับใช้ทั้งอัตโนมัติ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะติดตั้งมันมี telemeter นะฮะคือมาตรไอ้ที่วัดเนี่ยนะฮะเป็นร้อยร้อยเครื่องนะไอ้ที่
ครับ อ๋อครับ
ตั้งถาวรก็มีตั้งไว้เฉพาะเรื่องนี้ก็มีนะฮะมี ซีซี
Telemi
ที วี อีก
ครับ Telemeter นี่คือเครื่องวัดกระแสน้ำใช่หรือเปล่าครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะ ถูกต้องครับวัด flow นะฮะวัด flow ซึ่งเอามาคำนวณเป็นเป็น
ครับ ครับ
volume ได้
ครับ
นะฮะคือระบบ SCADA ทั้งหมดนะครับ
ครับ และอย่าง ซี ซี ที วี ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ ช่วยเชื่อมโยงให้เห็นภาพ
ก็ ถูกต้องครับอยู่ในอยู่ในระบบเดียวกันหมดนะฮะอยู่ในระบบเดียวกันหมดแล้วเราก็จะเชิญนักข่าวมาอยู่มาดูในห้อง
ครับ ครับ
control room
อ๋อมันมีศูนย์ปฏิบัติการนี้อยู่ที่ไหนครับ
นะครับ ซึ่งเขาจะถ่ายทอด ขบวนการให้ดูแล้วก็ถ่ายทอดภาพจริงให้ดูจากนั้นก็จะพาไปดูที่จริง
ครับ อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นแผน แผนของการระบายนี่ก็คงจะดำเนินการตามแผนที่วางไว้คือห้าถึงเจ็ด
ผม
กันยายนนี้
ผมผมพูดเล่นๆนิดเดียวนะครับอุปมาอุปไมยนะครับทหารเนี่ยเขาซ้อมรบ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเนี่ยทหารซ้อมรบใช่ไหมฮะไม่เห็นมีใครค้านเลย เรามีการซ้อมนะฮะการเผชิญเหตุเช่นแผ่นดินไหวนะฮะซ้อมการเผชิญเหตุสึนามิใช่ไหมฮะซ้อมอพยพคนนะครับเป็นหมื่นเป็นแสน เนี่ยก็ทำมาตลอด
ครับ
นี่ก็เป็นการซ้อมแบบนึงนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับในการช่วยประชาชนมันผิดตรงไหนครับถึงได้มีคนออกมาค้านหยงเหยงหยงเหยงแบบเนี้ย
ครับ อืมครับ
คนที่ค้านเนี่ยคือคนที่ค้านมาตลอดนะ คืออะไรที่
ครับ
ที่พวก ทำเนี่ยจะเลวจะไม่ดีไปทุกอย่าง
ครับ
ต้องขอความเห็นใจนะครับต่อสังคมว่าท่านต้องไม่ฟังคนเหล่านี้นะครับ
ครับ อืมครับ ท่านครับ อย่างเมื่อวานครับ
ถ้าฟังแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรกับประชาชนเลยนะครับแต่ความหดหู่อ่ะ
อย่างเมื่อ ครับ อย่างเมื่อวานเขาก็ที่เขาตั้งวงเสวนากัน ก็ดูเหมือนว่าท่านก็จะตกเป็นเป้าของการพูดว่าไม่มีความชำนาญในเรื่องของการบริหารน้ำ
ก็ นั่นนะฮะเนี่ยพัฒนาเนี่ยนะฮะ เนี่ยคุณธีรชนเรามาพูดว่ากทมไม่รู้ไม่รู้ก็คุณไม่รู้ของคุณอยู่คนเดียวนะรองผู้ว่าคนอื่นซึ่งเขารับผิดชอบเขารู้อ่ะอ่าเพราะนั้นก็ไม่จริงอ่าเอะอะโวยวายเออมาทำทำไมหน้านี้ทำไมไม่ทำหน้าแล้ง
ครับ ครับ ครับ
เอาก็ ก็ทำหน้านี้มันมีน้ำไงจะได้ไม่ต้องใช้หน้าแล้งจะได้เก็บถามทำไมมาทำตอนนี้ล่ะนะฮะไม่รู้ไม่ชี้ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เลยว่าต้องเสร็จกันยาเสร็จสิงหาจะได้ทำเพราะนั้นก็พูดไปเรื่อยนะฮะ
ครับ อ้อ ครับ
มีปากก็พูดใครเชิญไปไหนก็พูดแล้วก็พูดให้คนอื่นเขาเสียหายมันไม่ถูกอะใช่ป่ะครับ
อืม ครับ ครับ
น้ำครั้งนี้นะครับเป็นน้ำที่กรมชลประทานโดยดรสุเทพรองอธิบดีเขารายงานแล้วว่าเป็นน้ำที่กรมชลประทานเนี่ยจะปล่อยอยู่แล้วจึงเอามาใช้ทดสอบด้วย
ครับ อ้อครับ ครับ
นะครับเป็นน้ำใต้เขื่อนชัยนาทนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้มันไม่มีภัยแล้งครับประเทศไทยอยู่กลางหน้าฝนไม่มีภัยแล้งครับ
ครับ
มีแต่ฝนทิ้งช่วงเป็นบางพื้นที่แล้วตอนนี้ก็ไม่มีทิ้งช่วงทั้งประเทศหรอกครับ
อืม
นะฮะมีแต่ว่ามีแฟลชฟลัดนะฮะน้ำป่าไหลที่โน่นที่นี่
ครับ ครับ อยากให้ท่าน
จริงหรือเปล่าครับที่ผมพูดเนี่ยท่านเป็นจริงแล้วเนี่ย
จริงครับ ครับ อยากให้ท่านปลอดประสพย้ำกับประชาชนที่อาจจะแบบว่าแตกตื่นหรือว่ากังวลกับเรื่องของผลกระทบที่จะได้รับนะครับ หากมันหากมีการระบายมา
คือคือผมผมขอบพระคุณให้ที่ให้โอกาสผมอยากเรียนประชาชนนะครับว่าการทดสอบเนี่ยเป็นการทดสอบเพื่อให้เราเพื่อให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยมั่นใจในระบบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับปรับปรุงระบบนะให้ไปถึงขีดความสามารถสูงสุดเผื่อว่าเมื่อเกิดน้ำมามากๆนะครับจะได้สามารถป้องกันน้ำท่วมเป็นการทดสอบเพื่อประโยชน์ของประชาชนการทดสอบเนี่ยเป็นการทดสอบที่ระดับน้ำนะที่กระแสน้ำขั้นต่ำที่สุดขั้นต่ำที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมนะฮะที่มั่นคงที่สุดนะครับโดยเอาประโยชน์ของประชาชนนะฮะเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจเลยนะฮะหรือถึงกังวลก็ขอคลายใจได้นะครับ
ครับ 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 เอาละครับ ช่วงนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์นะครับ คุณปลอดประสพสุรัสวดี ในฐานะของประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยนะครับ